สวัสดีครับทุกคนพบกับผม DKP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ปิดเมืองล่ากันเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับตัวที่เราจะมาล่ากันในวันนี้นะครับ ก็คือตัวเดิมครับผมกับแพ็คที่แล้วครับผมก็คือ Adriano นี่ครับผม คือแพ็คที่แล้วนะพี่โคแม่งทำผมเจ็บแสบมากนะครับทุกคน ก็คือ แม้แต่ไฮไลท์แม่งก็ยังไม่ได้แม่งโหดชิบหายเลย <laughs> มันทำอะไรกับผมได้โหดขนาดนั้นนะทุกคนนะ มาวันนี้ผมก็ได้ทำการไปเติมทองมาเพิ่มนะก็เพื่อที่จะมาล่า Adriano กันต่อนะทุกคนโอเคพูดมากแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย โอเคในตู้ตัวนี้ผมเหลืออยู่89ตัวนะครับผม ความหวังของผมตอนนี้นะครับก็คือผม อยากให้เปิดให้ได้ Adriano ให้เร็วที่สุดครับโดยที่ผมไม่ต้องเหมานะ โอเคมา กดไปเลย900แรก ฟึบ Adriano มาเลย โอ้โห ไฮไลท์มาใบแรกนะทุกคน 79/150 นะไฮไลท์ออกใบแรกครับ ดูมัน เปลี่ยนสีไหม โอ้ไม่เปลี่ยนด้วย โอ้ ลามีนยามาลหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับพอดีตอนนี้ฝนกำลังตกหนักครับ ถ้าเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยครับ ลามีนใครวะ ลามีนคามาล่าครับ โอ้โห <laughs> ตายตายชีวิต ผมว่าดูทรงแพ็คนี้ผมแม่งลึกแน่นอนเลยว่ะทุกคน ไป900ที่2มาแล้วทุกคน โอเคหลังคาดำว่ะ2ตัวนะ Adriano ไหมอีที่ชุดไม่ขาวๆอ่ะ โอ้โหปีเก้กับเบโจ้นะครับ Adriano ยังไม่มาครับผม โอ้ my god แม่งมีทรงแน่เลยที่นี่ <laughs> หลังคาดำมี2ตัวมันก็ยังมาตัวที่ผมไม่อยากได้นะทุกคน แม่งรู้งานชิบหายเลย ไอ้โค อ๋อ มันรู้ได้ไงวะ <laughs> บางทีผมก็เหลือเชื่อกับมันเหมือนกันนะ เจ้าโอเคปีเก้ เปี้ยงสกัดบอล มันรู้ทุกแพ็คเลยว่าผมอยากได้ใครแล้วแม่งมันเก็บไว้ตัวท้ายสุดอะ โอเคนะทุกคน ก็เป็นราคาดำปีเก้กับบัจโจนะ โอเคไปไม่เป็นไร เรายังลุยกันต่อได้ครับ 69ตัว มาต่อไป มาเลยเถอะไม่ต้องให้กูเอา โอ้โห เปลี่ยนสีข้างในอาจจะเปลี่ยนสีข้างในได้นะครับผมเราจะยังไม่ตัดสินข้างนอกครับ เปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยนครับเป็นการไฮไลท์ครับ โอ้ใครวะ กันทิวนะครับ <laughs> stat 80ครับผม โอเคมา ไฮไลท์กันทิว โอเค หมดไปอย่างไวครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ 10,200 ทองนะ กดต่อฟึบ ถ้าเกิดหลังคาดำเมื่อกี้มาแล้วมันเป็น Adriano ผมจบได้เลยนะ แต่ดูมันทำดิ มันฉลาดชิบหายเลยบริษัทนี้นะครับ สุดยอดจริงๆ <laughs> เป็นไฮไลท์อีกแล้ว เปลี่ยน ผมกลัวผมได้เหมาไงไม่รู้ว่าแพ็คนี้ <laughs> เอาทุกทางจริงๆ เหลืออยู่ 9,300 ทองครับโอเคมา กดกันต่อฟึบ โอ้ my god โอ้ my fucking god ไฮไลท์อีกแล้วเปลี่ยนสีเถอะเปลี่ยนสีให้หน่อยเปลี่ยน โอ้โห <laughs> เห็นโปรตุเกสมา จบเลย กวนด้าเหรอ81ตัว กวนด้าครับผม RWF นะ ไฮไลท์มา2ตัวครับ โอ้ยมาเถอะ เหลือ39ตัวในแพ็คนะทุกคน Adriano เราต้องการแค่ Adriano ครับ เนี่ยมืดกันหมดแล้วเนี่ยแม่งเหลือในตัวธรรมดาแล้วตัวเนี้ย <laughs> โอเค Adriano มาเหอะมา Adriano ครับผม มาเลย โอ้โห my god มันหิวเงินไปแรงหนาบริษัทนี้ ใครอ่ะ โอ้โห อันนี้ใคร <laughs> ผมไม่รู้จัก โลโบก้านะครับผมโรบอทก้าโอเคโรบอทก้า ไม่เอาครับไม่เอา จะเอา Adriano 7,500 ทองแล้ว29ตัว มาเถอะ มันเหลือแค่ตัว Adriano กับไฮไลท์ใบหนึ่งเนี่ยที่เหลือมีแต่การ์ดธรรมดาแล้วนะทุกคน โอเค ไม่มีอะไรให้แล้วเนี่ย ขอเลยเปลืองเงินแล้ว Adriano มา ทุกอย่างจบเลย ฟุ๊บ มาเลยได้โบท โอเค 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 เฮ้ยสิใช่ไหมเนี่ย <laughs> หลอกวะ ไม่หลอกใช่ไหม โอเค ไม่หลอกนะทุกคน <laughs> ผมใจหายหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> เห็นสีเหมือนราคาหลอกกันนะเมื่อกี้นะ โอเค Adriano มาแล้วครับ อ๋อ ราชันงูใหญ่ครับผม จอมจักรพรรดิเท้าซ้าย เปี้ยง เท่จริงๆ โอเคมาแล้วนะครับทุกคน โอเค ก็ยังดีกว่าเหลือ0ตัวในตู้นะ Adriano เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าผมเหลือ เมื่อ <laughs> กี้ผมจำไม่ได้นะว่าผมเหลืออยู่กี่ตัวในตู้นะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนแป๊บนึงนะทุกคน 19 ครับ โอ้โห ถ้าแจกฟรีมาตัวหนึ่งก็ 20 ตัวในตู้อ่ะ ผมเปิดไป 130 ครั้งนะครับ โอ้โห ก็ถือว่า โอ้ก็เค็มระยะสุดท้ายเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ โอเคครับทุกคน แต่อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเหมา มืดหมดตู้นะทุกคน ก็ถือว่าเหลืออยู่ 20 ตัวในตู้ก็ยังรับได้แล้วกันนะ <laughs> โอเค เหลืออยู่ 19 ตัวในตู้นะครับผม ก็ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ก็ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิด ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันได้ครับผม อยากจะให้ผมทำรีวิวทำไฮไลท์หรือทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ ก็คลิปนี้คงต้องจบไปแค่นี้ครับผม ก็สวัสดีนะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ